สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็จะเล่นอาต้านะผมในตำแหน่ง offlane เนาะมันชื่ออาต้าป่าวะ โอเค
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกมนี้ผมน่าจะชนเลนกับ Bijan นะครับ โอเคไปลุยกันเลยเนาะฝั่งตรงข้ามเป็นอ่าอลิสเตอร์ roam นะครับ แต่ก็น่าจะไหวอยู่แหละ อืม ผมก็น่าจะออกเป็นรองเท้าการเวทก่อน รองเท้าต้าซีซีเนาะ อาต้าก็ สู้กับเอ่อ Bijan ได้ค่อนข้างง่ายๆนะ แอบแก้แอบแก้ทางด้วยนะผมนิดๆเนาะ
No pain, no gain.
ผมสองก่อนก็ดีนะ เพราะ Bijan ต้นเกมก็แรงมากนะครับ แต่เราก็ไม่เป็นไรนะมีดูดเลือด อืม คอไปหนึ่งที ถ้าเมจเรามานะ บอกเลยตายแล้วเนี่ย โอเค ถ้าเมจเรามานะ ถือว่า ได้แล้วเมื่อกี้นี้เนาะ เทรดสู้ได้แล้วเรามีดูดเลือดนะเพื่อนๆ
โจมตี เอลสุ
เดี๋ยวถอยก่อนนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเป็นไบฟาร์มเนาะต้นเกมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะเพื่อนๆ
Happiness goes a long way.
โอเค นี่มาละมาละ เอ้าแล้วไม่สี่ด้วยนะโดนแย่งบูเหรอ คือยังไง
โจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหทีนี้แม่งมา โอเคสวยครับผม แล้วผมสี่แล้วไง ชิ้นต่อไปน่าจะออกเป็นเอ่อ ไกอาร์ก่อนนะผมเพราะฝั่งตรงข้ามนี่โหเมจสองตัวแล้วเนาะ
Always do what I say.
เฮ้ยโดนอะไรวะน่ะโอ้โหเจ็บกันจัดเลย
An enemy has been defeated.
โอเคไปลุยต่อนะครับผม
โจมตี
มาหรือเปล่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีละหนึ่งที โอเคสวยครับผม พอก่อนเนาะ ไบต้นเกมก็ยังไม่แรงนะครับสำหรับผมนะ อุ้ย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  ใจเย็นพี่ชายใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็น มีแล้วก็ค่อยคุยกันเนาะ เก็บเลือดก่อน
No pain, no gain.
งัดหรือเปล่าจะงัดหรือเปล่า โอเคไบค์มานะบนโอ้บนสามตัวแล้วเพื่อนๆ เข้ากลางสองตัวแล้วตอนนี้สามตัวแล้วตรงกลางเดี๋ยวผมรีบเคลียร์นะ ถอยก่อนนะครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ออกแป๊บนึงเนาะ
ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
อ่ะยังดีนะที่เขาใช้อันติมาเลนบนนะครับ ยังดีนะ
I always do what I say.
โอเคสวยอยู่ อาเลเตอร์โรม หวานเจี๊ยบดิ และช้างเข้าด้วยช้างเข้าลึกด้วยประเด็น แต่หมีน่าจะรับบนนะครับ
Whatever you do, do not surrender.
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอเคหมีเข้า ได้หรือเปล่าโอเคไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้นิดนึงนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวออก ไอ อาร์ ก่อนเนาะ เออ
ป้อมด้วย
ดูกลางด้วยเด้อแพนด้าดูกลางด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
งัดหรือเปล่า เอ้า เรียบร้อยโจ๊ก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เสียกลางนะเนี่ยไม่คุ้มเลย จากใจโอ้ไม่คุ้มนะเอาเพื่อนเล่นว่ะ
Not surrender.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You wanna fight? You're gonna get one!
เสียบนแบบไม่ค่อยคุ้มเลยนะ เสียบนเสียกลางด้วยนะไม่ค่อยคุ้มนะโดนบีบแมปแล้วตอนนี้
I always
แล้วเราไปเอาล่างค่อนข้างเยอะนะครับโอเคบนสามตัว
Dead end! Crashing
อืมผมเจ็บจัดเลย ยังเอาล่างไม่ได้นะเพื่อนๆ ดูดิ ยังเอาล่างไม่ได้นะ ไม่มีใครกล้าเปิด กูโดนจับ เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะได้กัน ได้ช้างเคลียร์คลิปด้วย เสียระบบมากเลยนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
No pain, no gain.
Dragon has been defeated.
I always do what I say. Crashing Slayer has been defeated. Sure you wanna go this way?
ต้องถอยก่อน สาม สองตัวข้างบน โหกว่าจะได้ล่างนะ แพนด้ามาหรือเปล่า แพนด้ายังไม่เข้านะเพื่อนๆ สวยอยู่ สวยอยู่ โอเคได้ล่างแล้วนะครับ
No pain, no gain.
เฮ้ย เหมือนเขาจะเห็นว่ะ โอเค สวยครับผม
Dragon and Slayer have evolved. Whatever you do,
กี่ตัววะเนี่ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สองตัว โอ้ย เจ็บว่ะ
Holy Dragon has been defeated. You're gonna get one.
ได้กลางหรือเปล่า เอลสูขึ้นบนนะครับ อืม นิดเดียวนะเพื่อนๆ นิดเดียว แต่ได้กลางนะครับ
ถอย
จริงๆหยิบช้างมาแก้บีแจก็ได้นะครับ
Ally has been defeated. Dominating.
เฮ้ย นี่ก็ยิงจัง หืม ยิงจังนะเรา ขอโทษ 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 โอเค ถือว่าถือ ผมถือว่าดึงตัวประกบสองตัวเนาะ ข้างบนสองตัว แต่เพื่อนยังเล่นไม่ได้นะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เพื่อนก็ยังเล่นไม่ได้นะ ตายไปสอง เอาจริงก็ไม่อยากให้ไบค์เกิดนะ late game ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ ขนาดผมดึงไปสองตัวนะเล่นบนก็ยังเล่นกันไม่ได้เลยนะ แทแพนด้าหาเหลี่ยมเข้าได้ค่อนข้างเป๊ะอยู่นะครับ บีแจเข้าเนาะ บีแจลงล่างหรือเปล่า โอเคลงล่างด้วยเพื่อนๆ
ถอย
น่าจะตามสุดแหละ
Whatever you do, do not surrender.
โอ้ชัดเจนเนาะ ตามสุด พี่เอาบนก่อนนะครับ
I always do what I say.
ไม่รู้อ่ะ มันไม่ได้แรงหรอก คุณบางเองเนาะ โอเค สองตัวขึ้นมาข้างบน จะเล่นก็ได้ ถ้าจะเล่นเนาะ
A little happiness goes
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
รอจับเลยนะผม เลเซอร์รอจับเลยนะ โอ้โห โดนดิอย่างงี้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้สองเนาะ พูดถึงเอาดาร์กได้นะเพื่อนๆ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Whatever you do, not
โอเค เดี๋ยวให้ช้างช่วยตีไป
Dark Slayer has been defeated.
ต่อไปผมว่าเป็นล็อกชิลนะครับ
กำลังไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Wanna go this way?
อืม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาโดนหรือเปล่านะ เฮ้ย เยอะนะเพื่อนๆ เยอะนะ เรียบร้อย ล่วงเลย วีล่าไม่เห็นเหรอ
A little happiness goes a long way.
สองตัว ไม่ได้สองตัวดิ อุ้ย อุ้ยแรงว่ะ แรงจัดจัด
Holy Dragon has been defeated. Do what I say.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ช้างโดนเยอะก็ไม่คุ้มนะครับ ผมงัดกับ Bijan น่าจะได้นะงัดตรงๆอ่ะ
No pain, no gain.
เฮ้ย ขี้หนีเลยก็ล่ะ เกินไปเปล่าพี่ชาย ไอเราก็นึกว่าจะงัดด้วยกันนะ ไม่งัดว่ะ จริงๆผมต้องออกทอยอีกอันหนึ่งนะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรล็อกชิวมาก่อนก็ได้
I always do what I say.
เฮ้ย ช้างใจเย็นพี่ชาย คือต้องรอให้ช้างโดนจับหรือว่าผมโดนจับก่อนอะแต่อยากให้ช้างโดนจับมากกว่านะที่ผมทำจังหวะให้นะเปิดอันติแล้วก็ skill สองยัดหน้านะเดี๋ยวให้แพนด้าเข้าจังหวะสามเลย
ระวังพุ่ม
บนสามตัว กี่ตัววะน่ะ อย่างเยอะเลยเพื่อนๆล่างก็จะแตกแล้วนะครับ
รวมตัว
I always do what I say.
เราไบเลดเกมแม่งอย่างตึงนะ แพนด้าน่าจะได้บนนะสามล่างสามนะครับผม ยู เอ โอเคล็อกชิลมานะผมต่อไปออกเป็นทอยเนาะ
Goes a long way.
เอาเรียบร้อยล่วงดิ รอค่อยๆเล่นนะครับ ไม่อยากให้เขาออกมาในป้อมเนาะ มันจะได้ดูเล่นง่ายหน่อย โอเคได้อยู่ได้อยู่เพื่อนๆได้อยู่ ถอยก่อนนะครับ โดนหนักไป หรือว่าผมเบาไปวะ ออกดาบแดงไหม
Do, do not surrender.
อืม เอาไงดีวะ สวย ย่ำกระหม่อมไปหนึ่งที ล่วงนะครับผม
A little happiness goes a long way.
มูลาออกก็ไม่คุ้มวะ โบเคนไป
Whatever you do, do not surrender.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าว แล้วทามมิ่งสิบห้า ฟาร์มเราตาย ยังไงเอ่ยสิ เพื่อนมาโซนดาร์กดีกว่าเพื่อนๆ โอเค ขอแดงหน่อยนะครับ ต้องการแดงเนาะ เสียร่างแบบงงๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบล่วงนะ เฮ้ยเขามาวะเขามาวะ เฮ้ยตัวนี้ตัวสุดเลยนะ ตัวสุดเลยนะ นี่ไงตัวสุด
Sure you wanna go this way?
ใครก็ได้ เฮ้ย ไม่มีใครมาแล้วเหรอเพื่อนๆ แปะ ช้างล่วงปะ โอ้ผมก็ยืนรับได้ตั้งสามตัวเลยนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นึกว่าจะไม่มีคนมาซะแล้วนะเพื่อนๆ
ฉันเหลือน้อย skill ultimate โจมตี Dark Slayer
ออกล็อกชิลมาค่อนข้างคุ้มเลยนะ แต่ไอเทมใหม่น่าจะไม่คุ้มนะสำหรับ มันชื่ออะไรวะ อาต้าเหรอ สำหรับอาต้าจริงๆผมจะออกไอเทมใหม่นะ ในใจอยู่ แต่ก็ไม่ได้ออกนะครับ ก็น่าจะเป็น ล็อกชิลก็น่าจะคุ้มสุดเนาะ แล้วผมไม่ได้ออกการเวทด้วยนะ ล็อกชิลก็ตอบโจทย์เลยสำหรับ ออกมาแทนเป็นการเวทได้นะครับ มันเอาการ damage ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ late game ผมออกเป็นกอดแต่เกิดดีกว่า ผมว่าน่าจะคุ้มสุดละ กอดแต่เกิดเนาะ เดี๋ยวหาตังค์นิดนึงนะครับ พอ damage ไปก็ไม่คุ้มนะ
A little happiness goes a long way.
เดี๋ยวหาจังหวะเล่นต่อนะ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ถามว่าแก้ทางบีแจไหม ผมว่าแก้ทางได้ระดับหนึ่งนะ
รวมตัว Dark Slayer
สำหรับผม
กำลังดันป้อมอยู่
เฮ้ย นี่ก็ยิงจังเลยนะ เดี๋ยวโดนสมอฟาดหน้านะ ปล่อยดาร์กเลนกลางเหรอ
Not surrender.
ดาร์กเข้าแล้วเนาะ ผมต้องหาจังหวะเล่นอะ เอออาจดาร์กอาจจะตายแล้วได้ อาจจะได้แค่ป้อมนะครับ เพราะว่าเขาก็แบบ เอออย่างว่าเนาะ บูเรียบร้อยล่วงเลย เข้าเหรอ เข้าแล้วก็ชนให้เพื่อนดิ โอเค สวยครับผม เข้าสุดนะ เข้าสุด เล่นต่อได้นะเพื่อน เล่นต่อได้นะ ผมยังถึกนะตอนเนี้ย เก็บมาสองเนาะ โอเค ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะ สำหรับ อาต้าในตำแหน่ง offlane เนาะ ก็ตัวนี้ก็ สำหรับผมน่าจะเอามาแก้เป็นบีแจได้นะครับ roam ก็ดีเนาะสำหรับเกมนี้ แต่ว่าผมแนะนำก็ ไป off สู้กับบีแจดีกว่า เพราะว่าบีแจมัน damage แรงเนาะในเลนอะ damage มันค่อนข้างแรงครับ แต่อาต้ามัน สู้ไหวเนาะในเลน ก็เลยเอาไป off นะครับผมเกมนี้ แต่เกมนี้เอาไป roam ก็ได้นะครับ แต่ roam ก็ดี เกมนี้ roam ก็ดี แต่ผมเอาไป off แล้วไง มีช้าง roam ให้นะผมก็ดีนะผมช้างก็ถือว่าแก้เกมมาค่อนข้างดีนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับ Ata ในตำแหน่ง offlane นะครับ โอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย